ยังยังยังหนึ่งสองหนึ่ง
อันนี้ใจสู้นี่ใจ หนึ่งสองหนึ่งมึงใจสู้มาก
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นเนินนี่พดเอาไปเลยวงล้อหนึ่งคู่โยก
เฮ้ยมึงฟังมึงฟังถ้ามึงขี่เนินนี่คือนะโยโก เนี่ยโยโกซูเปอร์เซเว่นมอบวงล้อหนึ่งคู่จะเอาเอาพี่ขึ้นจะสด ไป เพื่อโยโกครับเพื่อโยโกครับ เอามา โยโกให้สองคันเลยนะครับ สองจานนี้ใครเอาขึ้นได้คือคือวงล้อหนึ่งคู่ มีแต่โยโกค่ะ <laughs> เอาป่ะ วงล้อวงล้อโยโกหนึ่งคู่ เอาป่ะ เพื่อวงล้อเพื่อวงล้อโยโกป่ะเอาป่ะ โอ้ย มึงเบาคันเร่งก่อนแต่ห้ามห้ามห้ามดับนะมึงโดดลงรถเลยโดดลงรถเอ็นลงมาหาตัวเก่าแล้วมึงเปิดคันเร่งหลอมตามมึงตียูเข้าไปโอ้ยมันไปได้มึงเอาตัวเก่ายันไป ไอ้จะขึ้นจะเอี้ย เออ มันมีละมันก็โคมาโดโก สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด สุด สุดยอดสุดยอดแห่งสายลุย มันมีใครลุยขนาดนี้ละ แมน ได้ละหนึ่งตอนนี้หนึ่งสองหนึ่งได้โยโกไปแล้วนะครับ พี่ พี่ ถ้าพี่เอาคืนเนินนี้ได้ โยโกซูเปอร์เซเว่น มอบวงล้อหนึ่งคู่จะเอาจะเอาเอาเอา เอาได้เนอะขึ้นได้เนอะมา เดี๋ยวโยโกซูเปอร์เซเว่นจะมอบขอบล้อหนึ่งคู่ เอาป่ะดูบอลตามแม่ป่ะ อ่ะดูครับ มีใจไปได้หมดครับ ใจสู้สิยัง
ออกขวาแล้วก็ขึ้นไปถึงนั้นแล้วก็เลาะไปเลย
นี่ครับ มีใจไปได้หมดไป เดี๋ยวเตรียมส่งมอบขอบล้อโยโกนะครับ เอีย เห็นไหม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  ได้อยู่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 
ไปละไปละกันนี่ขึ้นละ
พร้อม อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวจะเว้ย
สุดยอดครับ
นี่แจกไปกู้แล้วเหลือกันเนี่ย
ใจสู้ป่ะใจสู้ป่ะ ใจสู้ได้ป่ะใจสู้ได้ป่ะ มันเป็นรถอะไรยังเนี่ยมันเป็นเจ้ารถสูเหรอมันยังมาขี่โฮยังเหลือ โอ้แน่นอนป่ะเนาะ อ่าประจำเป็นตื้อรถสูครับ โอ้โห ดีครับ ไปเลย มาสลับคันนี้นะครับสลับคันนี้เอาเคลียร์ สวย นี่ครับ ใจเกินร้อย ได้แล้ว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  ได้อยู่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  สุดยอดสุดยอด โยโกซูเปอร์เซเว่นอ่าโยโกครับ
หนึ่งคู่ครับเบอร์อย่างเบอร์อย่าง
เอา เฮ้ยผมจำผมมีคลิปผมมีคลิป เดี๋ยวโยโกมอบให้อีกหนึ่งคู่ สุดยอด คืนได้ครับรับวงล้อคืนได้รับวงล้อ ใจสู้ใจสู้ครับ คืนได้รับวงล้อโยโกหนึ่งคู่ โอ้มันเน็บ มาครับบังลมครับบังลมใจเกินร้อยนะพี่เนอ สลับคันนี้ขี่ขึ้นได้วงล้อโยโกหนึ่งคู่ วงล้อโยโก ขึ้นลาขึ้น หลวงอ้อม สลับคันนี้นะครับพี่คิดเนินนี้ได้นะครับโยโกซูเปอร์เซเว่น มอบขอบล้อหนึ่งคู่ เอาบังลงมา สุดยอดสุดยอดสุดยอด คลิปสวยเว้ย ตีนะครับ
ไอ้ต้มถ่ายผมแล้ว
ไป ใจสู้ใจสู้ เคลียร์ ที่สุดแห่งสายลุยนะครับที่สุดแห่งสายลุย ท่านสุดยอดมาก อีเนาะ ไปยัยเนินมังกรที่เคดีไปยัยคอมโมโดอ่ะ สองมือมาว่างแล้วนะ นะ สำหรับคันนี้นะครับหนึ่งสองหนึ่งนะครับขอบล้อโยโกซูเปอร์เซเว่นหนึ่งคู่ อันนี้ เอาใจช่วยเอาใจช่วย โยโกซูเปอร์เซเว่น นะครับมอบขอบล้อโยโกซูเปอร์เซเว่นหนึ่งคู่ครับ โอ้โอ้ บังลงครับ รถอะไรก็ไปได้ เออเน็ตมา โอ้โห สุดยอด เยี่ยม